จุดประสงค์ของจ่าวิรุณคืออะไรกันแน่เขาต้องการเข้าป่าลึกเพื่อไปไขคดีหรือมีนัยยะอย่างอื่นใดพรานไตรได้พาพวกเขาเข้ามาถึงจุดหมายคือถ้ำรังเสือสิ่งที่พวกเขาคาดคิดไม่ถึงก็เกิดขึ้น ถึงขั้นต้องพบจุดจบอวสานของชีวิตเรื่องเล่าหลังไมค์หลังไมค์บันเทิงขอเสนอพรานตรัยจอมอาคม แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเอาจ่าวิรุณขวัญหนีดีฝ่อไม่กล้าขึ้นไปนั่งบนหลังช้างอีกจึงยอมเมื่อยขาดีกว่าเป็นอาหารของไอ้เหลือม และทำให้พี่จ่ามองเจ้าสีเผือกด้วยความรักและเป็นมิตรยิ่งขึ้น จนกระทั่งพ้นผ่านป่ารกทึบก็มาถึงป่าโปร่งเชิงเขาก่อนเที่ยงพอดี แต่พรานไตรก็พาคณะเดินอ้อมไปที่เชิงเขาอีกด้านหนึ่งซึ่งยังไม่ได้ค้นหาเมื่อไปถึง พรานสแมก็ขอลงมาเดินด้วยโดยบอกว่าอาการของตนเองดีขึ้นแล้ว สามารถเดินเหินได้สบายๆคนทั้งห้าช่วยกันค้นหาอย่างละเอียดแล้วก็พบรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ซึ่งพรานไตรมั่นใจว่า เป็นเสือสมิงตัวนั้นแน่ๆจึงพากันเดินตามรอยมันไปและแล้วก็มาถึงพื้นราบ ที่มีหญ้าเขียวชอุ่มขนาดใหญ่ที่อยู่ติดกับภูเขา มีโขดหินน้อยใหญ่สลับกับหมู่ไม้หลากหลายชนิด ดูแล้วเป็นสถานที่สวยงามจับตาถ้าว่ามันกลับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อึมครึมเย็นยะเยือกยิ่งนัก พรานไตรออกเดินนำหน้าโดยมีเจ้าสีเผือกแสนรู้เป็นผู้รั้งท้ายคล้ายๆกับเป็นกองระวังหลังกระทั่งรอยเสือนั้นมันหายเข้าไปในถ้ำที่ปกคลุมด้วยกิ่งไม้และเถาวัลย์ที่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ด้านใน เอาล่ะ เจอที่อยู่ของมันแล้ว เป็นไปได้ว่า มันอาจจะเอาศพมาไว้ในถ้ำด้วยแต่เราต้องหาที่พักให้ห่างจากถ้ำมันก่อน แล้วค่อยวางแผนกันว่าจะเข้าไปในถ้ำยังไงให้ปลอดภัย จริงด้วยพรานไตร ขืนบูมบามเข้าไปอาจจะกลายเป็นของหวานมันง่ายๆ ไปหาพักกินข้าวกลางวันกันก่อนก็ดี จาวิรุณเห็นด้วยแล้วก็พากันหาที่พักจนพบที่บริเวณหนึ่งซึ่งมีทำเลห่างจากปากถ้ำไม่ไกลนักจึงช่วยกันจัดสถานที่จนเรียบร้อยทานข้าวเสร็จก็วางแผนว่าจะทำยังไงกันต่อไป ปัญหาคือเราจะเข้าถ้ำเสือหรือจะรอให้เสือมันออกมาจากถ้ำดี จาวิรุณถามความเห็นจากทุกคน ขณะที่นั่งล้อมวงปรึกษากันอยู่บนพื้นหญ้า แต่เข้าถ้ำเสือน่าจะอันตรายกว่าเพราะเราไม่รู้ว่ามันซุกซ่อนอยู่มุมไหนและอาจจะถูกมันเล่นงานได้ง่ายๆ ชายาให้ความเห็นออกมาเป็นคนแรก อืมจริงด้วย ถ้างั้นก็ต้องเฝ้ารอมันออกมาจากถ้ำใช่ไหมพรานไตร จาวิรุณหันมาถามพรานไตรที่นั่งอยู่ข้างๆก็คงต้องใช้วิธีนี้ไปก่อนแต่ถ้ามันไม่ออกมาให้เห็นก็เป็นไปได้ว่า มันอาจจะออกไปหากินข้างนอก เพราะดูจากรอยเท้าของมันมีทั้งเข้าทั้งออกสลับกันไปเมื่อเห็นพ้องต้องกัน ทุกคนก็ไปดักซุ่มอยู่ที่หน้าปากถ้ำและหาที่กำบังให้ดีที่สุดเตรียมอาวุธปืนให้พร้อมถ้าเห็นมันออกมาก็ให้พรานไตรลงมือก่อนเป็นคนแรก เวลาผ่านไปทุกคนเฝ้ารอคอยด้วยใจระทึกจากครึ่งชั่วโมงเป็นหนึ่งชั่วโมงก็ยังปราศจากซุ้มเสียงหรือการเคลื่อนไหวใดๆทั้งจากในถ้ำและนอกถ้ำ เอายังไงดีพรานไตร ขืนรอไปแบบนี้คงได้ค่ำมืดกันแน่ๆ จาวิรุณเริ่มหมดความอดทนค่อยๆเดินมาถาม ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงก็ต้องอดทนรอครับจ่าถ้าจะเข้าไปหามันก่อนก็อันตรายอย่างที่ชายาว่า โอเคงั้นผมก็จะรออีกสักหนึ่งชั่วโมง ถ้ายังเงียบอีก ผมกับพวกจะเข้าไปก่อนพรานไตรคอยเฝ้าดูอยู่หน้าปากถ้ำเผื่อมันกลับมาจากข้างนอกเรื่องนั้นเอาไว้ว่ากันทีหลังครับจ่า พรานไตรพูดเสียงเรียบยังใจเย็น ถ้าว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจาวิรุณยืนยันว่าจะเข้าไปในถ้ำพรานไตรจึงให้พรานสแมกับสิบตรีสงวนคอยดูอยู่หน้าถ้ำ แล้วก็ถือปืนกับไฟฉายที่เตรียมมาพากันเดินเข้าไปในถ้ำอย่างระมัดระวัง ยิ่งเดินเข้าไปเท่าไรก็ยิ่งลึกถ้ำก็กว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและบรรยากาศก็ดูอึดอัดเต็มไปด้วยกลิ่นสาบสาง ซึ่งชายามั่นใจว่ามันคือกลิ่นสาบเสือแน่นอนแต่ทั้งสามก็ไม่พูดอะไรกันตั้งจิตจดจ่อต่อสิ่งรอบข้างอย่างระมัดระวังจนกระทั่งเดินมาถึงโถงถ้ำ มีซอกหลืบแยกออกอีกสามสี่แห่งพรานไตรก็ฉายไฟไปพบสิ่งหนึ่งมันคือกระเป๋าสะพายสีดำเก่าๆเมื่อชายาเข้าไปดูใกล้ๆ ก็มั่นใจว่าเป็นกระเป๋าของอาเซียแน่ๆแต่เมื่อจะเปิดออกดูก็ถูกจาวิรุณห้ามไว้พลางเดินเข้ามาเก็บของไว้เองอ้างเอาไว้เป็นหลักฐานสำคัญของคดีซึ่งชายาก็จำต้องยื่นให้ แสดงว่าเราเข้ามาถูกที่แล้ว จึงเหลือแต่ศพเท่านั้นที่ยังไม่เจอ จาวิรุณพูดแล้วก็เดินกราดไฟฉายส่องไปตามพื้นถ้ำและแล้วแกก็ร้องขึ้นมา เจอแล้วนี่ไง พรานไตรกับชายาเดินไปดูเห็นซากโครงกระดูกของคนทิ้งกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นถ้ำมีทั้งหัวกะโหลกและกระดูกแขนขา บางชิ้นก็มีร่องรอยถูกขบกัดจนแตกหัก มันต้องเป็นโครงกระดูกของอาเจียแน่ๆหรือว่าไงคุณชายา ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ชายาพูดเสียงสั่นๆความรู้สึกเหมือนหวาดผวาจนขนหัวลุกจนต้องขยับเข้าไปใกล้พรานไตร พ่อพ่อพ่อพราน ผมรู้สึกว่าเหมือนพวกเราถูกอะไรบางอย่างจ้องมองอยู่นะครับ ผมก็รู้สึกไม่ต่างจากคุณระวังตัวไว้นะ แล้วก็หันมาพูดกับจ่าวิรุณที่เอาแต่นั่งกราดส่องไฟฉายไปตามชิ้นส่วนกระดูกต่างๆอย่างละเอียด คุณจ่าลุกขึ้นเถอะ เราต้องออกไปก่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมต้องเก็บเอากระดูกไปด้วย พี่จ่ายังพูดไม่ทันขาดคำพันร่างดำทะมึนก็กระโจนออกมาจากซอกถ้ำพร้อมกับเสียงคำรามกึกก้องสถานถ้ำ จ่าระวัง แล้วก็ตามมาด้วยเสียงร้องเตือนของพรานไตร แต่มันก็รวดเร็วเกินกว่าที่จ่าจะหลบทันจึงได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของจ่าวิรุณตามมาติดๆเมื่อบ่าของแกถูกมันตะปบอย่างรุนแรง จนร่างของแกล้มกลิ้งไปตามแรงเหวี่ยงไฟฉายในมือหลุดกระเด็นโดยไม่ทันได้ตั้งตัว มันก็หันควับมากระโจนเข้าใส่นายจ่าอีกครั้ง เสียงปืนดังกึกก้องสนั่นถ้ำตามมาด้วยเสียงร้องครางอย่างเจ็บปวดของเสือจอมเพชรฆาตเมื่อร่างดำทะมึนนั้นชะงักกลางอากาศแล้วร่วงลงสู่พื้นถ้ำเสียงดังพลัก มันตายไหมพ่อพราน ชายาเอ่ยถามเสียงสั่นระทึกมองเห็นควันดินปืนลอยออกมาจากปากกระบอกปืน สามจุดห้าเจ็ด ของเขากับปืนลูกซองของพรานไตร โดนสองแรงบวกขนาดนี้คงรอดยากรีบไปดูจ่าเร็ว เมื่อเข้าไปดูก็เห็นนายจ่านอนคว่ำหน้าที่บ่าซ้ายเสื้อฉีกขาดมีรอยบาดแผลฉกรรจ์ เลือดแดงฉานไหลอาบตัวพรานไตรรีบบอกให้ชายาช่วยกันนำร่างของแกออกมาจากถ้ำให้เร็วที่สุด เมื่อมาถึงปากถ้ำพรานสแมกับสิบตรีสงวนก็ปราดเข้ามาดูด้วยสีหน้าซีดเผือดซึ่งขณะนั้นนายจาก็เริ่มรู้สึกตัวจึงรีบพาแกกลับไปที่พัก จัดการใส่ยาห้ามเลือดและยารักษาบาดแผลให้อย่างเร่งด่วน โอ้มันร้ายกาจจริงๆเสียดายผมช่วยเหลืออะไรมากไม่ได้แต่ก็ยังดีที่คุณสองคนมือแม่นจัดการกับมันจนหมอบ พรานสแมพูดขึ้นหลังจากที่ชายาเล่าเหตุการณ์ระทึกขวัญในถ้ำให้ฟังแต่มันยังไม่จบหรอกครับยังมีงานหนักให้เราทำอีกแน่นอนอ้าวทำไมล่ะคุณชายาสงวนเอ่ยถามเมื่อได้ยินชายาพูดขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเพราะเท่าที่เห็นมันไม่ใช่ไอ้เจ้าเสือสมิงตัวนั้นทั้งจากรูปร่างที่เล็กกว่าและจากความเฉลียวฉลาดของมันใช่ไหมครับพ่อพราน ประโยคสุดท้ายชายาหันมาถามพรานไตรซึ่งกำลังนั่งใช้ความคิดอยู่เช่นกัน นับว่าคุณชายาตาไว และคำนวณได้ถูกต้อง บางทีมันอาจจะเป็นเสือตัวเมียและก็คงจะเป็นเมียของมันด้วย ได้ยินดังนั้นก็ทำเอาทุกคนหน้าเหลือไปตามๆกัน ลองเมียตัวเองตายแบบนี้มีหรือผู้เป็นผัวจะยอมง่ายๆงั้นเราจะทำยังไงกันต่อไปล่ะหรือว่าจะรอปรึกษากับจ่าวิรุณก่อน คงต้องอย่างนั้นแหละครับ พรานไตรให้คำตอบพรานสแมแล้วเมื่อจ่าวิรุณตื่นขึ้นมาหลังจากหลับไปเกือบสามชั่วโมงแกก็ยังยืนยันว่าจะอยู่ต่อเพื่อเก็บหลักฐานออกมาให้หมด ถึงแม้จะพักค้างคืนอยู่ที่นี่ก็ตาม ทุกคนก็ได้แต่ยอมรับดังนั้นจึงได้ช่วยกันจัดที่พักให้ปลอดภัยที่สุด โดยตัดต้นไม้ขนาดย่อมๆมาทำรั้วกั้นที่พักไว้ทั้งสี่ด้าน ตรงช่องทางเข้าก็ทำไม้กั้นที่ถอดเข้าออกได้ขนาดความสูงก็เกือบท่วมหัวส่วนพรานไตรนั้นแกบอกว่าจะนอนอยู่กับเจ้าสีเผือกข้างนอกคนเดียว แล้วกลางดึกของคืนนั้นเองก็ปรากฏร่างของคนสามคนแอบพากันเข้าไปในถ้ำอย่างเงียบเชียบ พอเดินเข้ามาก็เปิดไฟฉายส่องนำทางมืออีกข้างก็กำด้ามปืนลูกซองกระชับแน่น จ่าแน่ใจนะครับว่ายังไหวพรานสแมเอ่ยถามคนที่เดินนำหน้าเบาๆ โดยมีสงวนเดินตามหลังมาติดๆสีหน้าตำรวจหนุ่มบาดวิตกอย่างเห็นได้ชัดก็จ่าวิรุณเล่นให้แอบหนีพรานไตรเข้าถ้ำมาดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้ไม่รู้แกเอาอะไรมาคิดเกิดเจอเสือเข้าเหมือนตอนกลางวันละก็คงได้ตายโหงตายหากันหมดทั้งขโยง บอกว่าไหวก็ไหวสิพรานสแม ได้ฉีดมอร์ฟีนมาแล้วไม่ต้องห่วงหรอก หรือว่าแกไม่ไหวก็บอกมาจ่าวิรุณตอบเสียงเข้มโดยไม่หันมามองสายตาจดจ้องไปตามแสงไฟอย่างระมัดระวัง โอ้ไหวจิตตา ไอ้ยาบ้านี่มันดีจริงๆแต่ผมกลัวว่าจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวเท่านั้นเอง ได้พักไม่ถึงวันก็ออกมาเสี่ยงอันตรายแบบนี้ กลัวอะไร บอกแล้วว่า ผมไม่เชื่อว่าไอ้เสือนั่นมันจะมีถึงสองตัว สองคนนั่นคงกลัวว่าเราจะได้หลักฐานสำคัญไป จึงอยากให้รีบกลับ <laughs> รู้จักจ่าวิรุณน้อยไปเอาล่ะเงียบๆใกล้จะถึงแล้วจ่าวิรุณพูดแล้วก็เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นจนกระทั่งเดินมาถึงจุดหมายที่ต้องการก็สาดไฟไปเห็นร่างของเสือตัวนั้นยังนอนแน่นิ่งอยู่ที่เดิม <laughs> รอถึงเช้าก่อนเถอะ ข้าจะเข้ามาถลกเอาหนังของเองไปโชว์ไว้ที่ห้องรับแขก แต่ตอนนี้ ข้าต้องหาของสำคัญให้เจอก่อน แล้วนายจ่าก็สั่งให้ผู้ติดตามรีบค้นหาของสำคัญนั้นให้ทั่วผืนถ้ำโดยหารู้ไม่ว่ามีดวงตาสีเขียวปัดคู่หนึ่งแอบจ้องมองดูอยู่ทุกฝีก้าว จ่าผมไม่เจออะไรเลยนะ ตกลงว่า จ่าจะให้หาอะไรกันแน่แล้วกองกระดูกนั่นไม่เอาออกไปหรือ สิบตรีสงวนส่งเสียงถามอย่างไม่เข้าใจ เออนะ เจออะไรก็รีบบอกก็แล้วกันอย่าสงสัยให้มาก ลูกพี่พูดอย่างมีอารมณ์ก้มหน้าก้มตามองหาของที่ต้องการจนกระทั่งส่องไฟไปกระทบกับเท้าคู่หนึ่ง มันไม่ใช่เท้าคน แต่เป็นเท้าขนาดใหญ่ของเสือตัวเป็นๆ เสียงมันคำรามอย่างหมายมั่น มือสั่นๆยกไฟฉายขึ้นส่องหน้ามันจ่าวิรุณก็ต้องปากอ้าตาค้างจนพูดไม่ออกใช่แล้วมันเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ที่ไม่สามารถกะขนาดได้ แค่กลิ่นสาบสางและแววตาของมันก็แทบจะกลืนกินจิตวิญญาณของคนได้ในพริบตาพรานสเมและสิบตรีสงวน ส่องไฟมาเห็นก็ถึงกับเข่าอ่อนไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมันหายไปไหน ได้แต่เผลอร้องออกมาพร้อมๆกันแค่นั้นแหละวินาทีสยองก็อุบัติขึ้น เมื่อมันส่งเสียงร้องคำรามแล้วกระโจนเข้าใส่จ่าวิรุณ ระยะห่างไม่ถึงห้าเมตรเทวดาที่ไหนก็หลบไม่ทันไม่ทันแม้แต่จะร้องด้วยซ้ำได้ยินเสียงกระดูกแตก เมื่อหัวของมนุษย์ถูกมันขบขย่ำเต็มปากจนไม่อยากบรรยายภาพให้สยดสยองคำเดียวของมันชีวิตของจ่าวิรุณก็หมดกรรม ฮะ หนีเร็ว เสียงสิบตรีสงวนหลุดปากออกมาอย่างยากเย็น แล้วก็เพ่นออกไปให้ไวที่สุดชนิดอยากติดปีกบินเลยด้วยซ้ำโดยลืมไปว่าตาพรานอายุหกสิบขาแกยังไม่หายดีแค่เดินน่ะยังพอไหวแต่ในสถานการณ์แบบนี้มีแรงเท่าไรแกก็ต้องใส่หมดเสียงแห่งความตายไล่หลังแกมาติดติดชนิดสัมผัสได้ถึงกระแสลมที่ตามมาแต่ขาก็ไม่เป็นใจมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดแกหลงเชื่อคำพูดของจ่าวิรุณ แกนึกได้เพียงแค่นี้ก็ตัดสินใจเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทันที จึงชะงักเท้าและวาดปลายกระบอกปืนกลับมาประจันหน้ากับมันอย่างถวายชีวิต เสียงกึกก้องของปืนที่ดังมาตามหลังทำให้สิบตรีสงวนพอจะเดาเหตุการณ์ออกจึงเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นพอเห็นปากถ้ำก็เหมือนเห็นเทวดา รีบทะยานออกไป ปากก็ตะโกนลั่นสนั่นป่า พรานไตรพรานไตรช่วยช่วยด้วยพรานไตรช่วยด้วย มือที่ถือไฟฉายก็กวัดแกว่งเท้าก็เหยียบย่ำฝ่าพุ่มไม้พงหญ้าวิ่งฝ่าไปแบบไร้ทิศทาง จนกระทั่งได้ยินเสียงของพรานไตรดังขึ้นพร้อมกับแสงไฟฉายที่กราดส่องมาทางเขา ทางนี้วิ่งมาทางนี้เร็ว สิบตรีสงวนได้ยินก็ดีใจยิ่งกว่าเจอเทวดาอีก รีบวิ่งเข้าไปหาจนกระทั่งเห็นหน้ากันได้อย่างชัดเจน พรานไตรเสือเสือเสือมันมีสองตัวจริงๆ ชายหนุ่มพูดละล่ำละลักอย่างเหนื่อยหอบแข้งขาอ่อนจนต้องทรุดลงกับพื้น ไม่ต้องพูดแล้ว ชายารีบพากันเข้าไปหลบในที่พักเร็วเข้า พรานไตรร้องสั่งพลางกระชับปืนจ้องไปทางปากถ้ำแต่ชายายังยืนลังเล พ่อพรานเข้าไปด้วยกันสิไม่งั้นผมก็ไม่ไปเหมือนกันเขาพูดอย่างเป็นห่วงสีหน้าจริงจังทำให้พรานไตรพูดไม่ออกจึงหันไปบอกสิบตรีสงวนให้ไปหลบอยู่ที่พักคนเดียวแล้วขณะนั้นเองร่างสีดำทะมึนของเสือเพชรฆาตก็ทะยานออกมาจากปากถ้ำ เสียงปืนในมือของชายาดังขึ้นมาติดๆพร้อมๆกับที่มันทิ้งตัวลงกับพุ่มไม้หนาไม่รู้ว่าเป็นหรือตายแล้วทันใดนั้นเอง ก็ได้ยินเสียงแปลนๆของช้างดังสถานขึ้นครู่เดียวก็เห็นเจ้าสีเผือกวิ่งห่อมา จนต้นไม้ใบหญ้าแตกกระจาย มันวิ่งปรีเข้าไปที่พุ่มไม้ที่เจ้าเสือหดทิ้งตัวลงไปแล้วพริบตานั้นก็เห็นร่างเจ้าเสือร้ายทะยานออกจากพุ่มไม้พุ่งเข้าใส่เจ้าสีเผือกอย่างรวดเร็ว ปันเจ้าสีเผือกก็ก้มหัวลง แล้วหยัดยืนขาหลังยันก้อนหินไว้มั่น พอเจ้าพยัคฆ์ร้ายพุ่งเข้าใกล้มันก็เหวี่ยงงาคู่ที่แหลมมนเข้าประทะทันที เสียงงากระทบต้นคอเจ้าเสือใหญ่ดังหนักๆจงร่างมันลอยคว้างหล่นลงกอหญ้าคาเสียงดังซ่าแต่ครู่ต่อมาก็เห็นมันผุดลุกขึ้น แล้วทะยานเข้าหาป่าไม้ข้างๆเสียงดังเกลียวกราวแล้วก็ลับหายไปในความมืด โดยมีเจ้าสีเผือก ชูงาชูงวงส่งเสียงร้องสนั่นป่าอย่างผู้มีชัย งานเนี้ยได้เจ้าสีเผือกช่วยไว้อีกแล้วนะพ่อพราน กระสุนปืนของผมทำอะไรมันไม่ได้อีกตามเคย ชายาหันมากล่าวกับพรานไตรด้วยสีหน้าผิดหวัง ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ทำให้มันหยุดได้บ้าง ว่าแต่พรานสแมกับจ่าวิรุณนี่สิ คงรอดยากซะแล้วล่ะ พูดพลางหันไปมองที่หน้าถ้ำอย่างหดหู่ ไอ้ ทำไมพวกเขาต้องแอบเข้าไปในถ้ำกลางดึกแบบนี้ด้วย หรือว่ามีจุดประสงค์บางอย่างที่ไม่อยากให้เรารับรู้ เรื่องนั้นมีแต่สิบตรีสงวนเท่านั้น ที่จะตอบเราได้ คงต้องรอให้เขาหายตกใจก่อน แล้วค่อยให้เขาพาเข้าไปในถ้ำ ถ้าสองคนนั้นตายก็ต้องรีบเอาออกมาเดี๋ยวมันกลับมาลากศพไปกินอีก แล้วถ้าเกิดมันกลับเข้ามาตอนที่เราเข้าไปในถ้ำล่ะพ่อพราน งั้นก็คงต้องพึ่งเจ้าสีเผือกแล้วล่ะ แล้วพรานไตรก็ให้เจ้าสีเผือกมายืนขวางอยู่หน้าถ้ำไว้รอ รอจนสิบตรีสงวนสงบสติอารมณ์ลงได้ จึงได้สอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งสองนั่งฟังอย่างเคร่งเครียด อ่า คุณชายาพรานไตรยกโทษให้ผมด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกกล่าวแต่ผมก็ขัดคำสั่งจ่าไม่ได้ ตำรวจหนุ่มพูดเสียงละห้อยพลางยกมือไหว้คนทั้งสองอย่างรู้สึกผิด ไม่เป็นไรหรอกผมเข้าใจแล้วก็พอจะรู้ว่า ของสำคัญที่จ่าวิรุณค้นหานั้นมันคืออะไร ชายาหลับตาแล้วพูดต่อ มันคือแหวนเพชรสีน้ำเงินของอาเซีย มูลค่าหลายล้าน ที่แกชอบใส่ไปไหนมาไหนด้วยตลอด จ่าวิรุณก็คงได้ข้อมูลนี้มาแต่ไม่ยอมบอกใคร และคงจะค้นหาในกระเป๋าสะพายของอาเซียไม่เจอ จึงตัดสินใจกลับเข้าไปค้นหาในถ้ำอีกครั้ง เวรกรรม เพราะความโลภแท้ๆ ทำให้แกต้องเป็นแบบนี้ แถมยังพาคนอื่นเข้าไปตายด้วย สิบตรีสงวนฟังแล้วก็พูดขึ้นอย่างเศร้าใจใช่ครับ ตอนแรกผมก็มีความคิดไม่ต่างจากแกแต่เมื่อมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมว่าชีวิตเท่านั้นที่สำคัญกว่าสิ่งใดๆ ดีแล้วล่ะที่คุณชายาคิดได้แบบนี้ พรานไตรพูดแล้วก็อมยิ้มเล็กน้อยขณะที่สิบตรีสงวนยังทำหน้าเศร้าแต่ถ้าผมรู้ว่า แกพาเข้าไปทำไม ผมก็คงไม่เอาด้วยแน่นอน ผมก็เข้าใจ คุณไม่ได้ผิดอะไรจึงทำให้คุณรอดออกมาได้แต่ตอนนี้ เราต้องกลับเข้าไปในถ้ำเพื่อเก็บหลักฐาน และนำร่างของพวกเขาออกมาจะได้ให้ทางการพิสูจน์ตามขบวนการเข้าใจไหมครับ ชายาเอามือตบบ่าเขาและพูดปลอบใจเพื่อให้หายเป็นกังวลต่อมาสิบตรีสงวนก็ติดตามคนทั้งสองเข้าไปในถ้ำอีกครั้งด้วยอาการหวาดหวั่น ถึงแม้จะมีเจ้าช้างแสนรู้คอยเฝ้ายามอยู่หน้าถ้ำก็ตามเดินเข้าไปได้ครู่หนึ่งก็พบกับร่างไร้วิญญาณของพรานสแมที่นอนคว่ำหน้าคอหักจนหมุนมาด้านหลังจนมองไม่เห็นตาจมูกหรือปาก มือแกกำด้ามปืนไว้แน่นคนทั้งสามหักห้ามความรู้สึกรีบเก็บศพของแกใส่ถุงพลาสติกสีเขียวที่สิบตรีสงวนเตรียมมาทิ้งศพไว้ตรงนั้นก่อน แล้วเดินเข้าไปในถ้ำกันต่อจนมาถึงห้องโถงถ้ำก็พบกับซากเสือตัวเมียตัวนั้นและร่างของจ่าวิรุณที่นอนหงายเลือดแดงฉานไหลอาบทั่วตัว และที่น่าสยดสยองจนขนหัวลุกก็คือ ร่างแกปราศจากศีรษะ แต่ไม่ว่าจะหากันยังไงก็ไม่พบส่วนหัวของแก จึงตัดสินใจเลิกค้นหารีบช่วยกันเก็บซากกระดูกของอาเซียและศพที่ไม่มีหัวของจ่าวิรุณใส่ถุงพลาสติก พร้อมทั้งอาวุธปืนทยอยนำออกไปไว้ที่พักแต่ระหว่างที่เอาศพออกมาก็ได้ยินเสียงร้องแปนๆของเจ้าสีเผือกจนทำให้ชายาและสิบตรีสงวนตกใจทว่าพรานไตรกลับใจเย็นบอกว่าไม่มีอะไรมันคงเห็นเจ้าเสือร้ายนั้นเข้ามาใกล้จึงได้ส่งเสียงขับไล่ไปเท่านั้นเอง และคืนนั้นพรานไตรกับชายาจึงได้เฝ้ายามอยู่หน้ากองไฟโดยมีเจ้าสีเผือกนอนอยู่ใกล้ๆแล้วช่วงเวลาใกล้สว่างนั้นเอง จู่ๆสรรพสำเนียงรอบๆบริเวณก็เงียบกริบลงเมื่อมีกระแสลมพัดเอื่อยๆพร้อมกับเสียงร้องครวญครางอย่างเย็นยะเยือกแว่วหวิวตามมา ทำเอาชายาถึงกับเกิดอาการขนลุกขนพองขยับเข้าไปหาพรานไตรและแล้วจากแสงสว่างของกองไฟทำให้มองเห็นร่างเลือนลางของคนสองคนกำลังเคลื่อนเข้ามาหาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เอ่อ พ่อพราน นั่นมันพรานสแมกับจ่าวิรุณ ชายากลางออกมาไม่เชื่อสายตาตัวเองก็ศพของแกยังอยู่ในที่พักนี่นะทำไมถึงได้ออกมาเดินเล่นแบบนี้ได้ โดยเฉพาะร่างของจ่าวิรุณที่ไม่มีหัว จะว่าใช่ก็ใช่แต่ตั้งสติไว้อย่าให้ความกลัวเข้าครอบงำเดี๋ยวผมจัดการเอง พรานไตรพูดแล้วก็เอามือกำดินมาบริกรรมพระคาถาแล้วก็ลุกขึ้นเดินมาหาสองร่างนั้น ระยะห่างแค่ห้าหกเมตร พรานแกก็ซัดผงดินเข้าใส่ได้ยินเสียงร้องครางดังติดติดกันแล้วร่างทั้งสองก็ค่อยๆหายลับไปโอ้ย ไม่ทันข้ามคืนยังเฮี้ยนกันขนาดเนี้ยแล้วต่อไปจะขนาดไหน ทำไมมันน่ากลัวอย่างเนี้ยชายาพูดออกมาอย่างหนาวเหน็บ ก็เป็นธรรมดาของวิญญาณที่ตายโหงก่อนอายุขัยแถมยังตกอยู่ใต้อำนาจของเสือสมิงที่มีพลังอำนาจกล้าแข็ง คงได้แต่รอเวลาปลดปล่อยเท่านั้น เออแล้วเวลาไหนแล้วพ่อพราน ชายาถามอย่างไม่เข้าใจ ก็ต่อเมื่อเจ้าเสือตัวนี้มันตายไม่ว่าจะถูกฆ่าหรือมันตายเองนั่นแหละ ชายาได้ยินแล้วก็เจ็บจุกขึ้นมาในอกใช่แล้วเขาก็รอดูเวลานั้นเวลาที่มันถูกฆ่าไม่ว่าด้วยฝีมือของใครหรือไม่ก็ จากน้ำมือของเขาเอง หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งรุ่งเช้า จึงช่วยกันเอาศพขึ้นไว้บนหลังช้างแล้วรีบเดินทางออกไปจากป่าโดยไม่หยุดพักที่ไหนเพื่อให้ถึงหมู่บ้านให้เร็วที่สุดโชคดีที่ขากลับไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆในที่สุดก็มาถึงบ้านของพรานไตรชายาจึงให้สิบตรีสงวน ติดต่อกับคนขับรถ แล้วไม่ถึงชั่วโมงรถก็มาถึงจึงช่วยกันขนสัมภาระและศพสองศพกับซากกระดูกหนึ่งห่อ แล้วชายาก็บอกลาพรานไตรเพื่อกลับไปให้ปากคำกับทางการเกี่ยวกับคดีที่เพิ่มขึ้นมาอีก และสัญญากับพรานไตรว่าจะต้องกลับมาอีกแน่นอน อะไรนะอาหมวยจะเข้าป่านี่คิดยังไงไม่เห็นหรือว่ามีคนไปตายมากี่คนแล้ว อาม่าวัยห้าสิบกว่าๆตกใจที่ได้ยินคำพูดของลูกสาวใช่ค่ะหมวยตัดสินใจแล้ว ยังไงก็ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง และเอาอาเตียกลับมาให้ได้ อาม่าไม่ต้องห่วงหรอกหมวยดูแลตัวเองได้หมวยหรือพัชริน ลูกสาวของอาเตียหยวนที่เสียชีวิตในป่าซึ่งตอนนี้ยังหาไม่เจอแม้กระทั่งซากศพเพราะซากกระดูกที่เก็บมานั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบแล้วว่าไม่ใช่กระดูกของอาเตีย จึงต้องการจะเข้าไปค้นหาด้วยตัวเองเฮ้ยเวรกรรมจริงๆทำไมครอบครัวเรา ถึงได้หนีไม่พ้นเรื่องป่าดงพงพีสักทีนะ เอาเถอะ ถึงห้ามหรือไปก็ไม่เชื่อลูลี แต่ห้ามไปคงแล้วเหล็กขาด ไม่งั้นอ้วก็ไม่ยอมเหมือนกัน อาม่าก็ยื่นคำขาดกับหล่อนเช่นกัน โอเคค่ะอาม่าหมวยดีใจที่อาม่าเข้าใจหมวยสัญญา ว่าจะพาเตี่ยกลับมาให้ได้ แล้วหญิงสาวก็เดินออกมาจากบ้าน โดยมีชายร่างสูงใหญ่ยืนรออยู่ โอเคไหมซาร่า ถ้าโอเค ผมก็ขอไปด้วย คุณห้ามโนเคเด็ดขาด โอเคทั้งสองอย่าง ถ้านายไม่กลัวตายแล้วก็ เชิญตามสบาย โอ้ very good คุณน่ารักจริงๆฝรั่งตัวโตตาสีฟ้าหน้าตาหล่อเหลาคนนั้นหัวเราะอย่างชอบใจแล้วรีบเดินนำหน้าหญิงสาวไปที่รถคันหรูแล้วก็ขับออกไปเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหญ่ของเขาและเธอที่กำลังจะมาถึง เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ